คุณเคยคิดไหมคะว่าคำพูดบางคำมันอาจทำให้ใครสักคนรู้สึกเจ็บปวด แม้ว่าจะดูเหมือนแค่คำพูดธรรมดาที่เราคิดว่าไม่มีอะไร แต่ความจริงแล้วมันอาจกลายเป็นบาดแผลในใจของใครบางคน สิ่งที่ทำให้คำพูดเหล่านั้นเจ็บปวดที่สุด ก็คือมันมักออกมาจากคนที่เราใกล้ชิดและไว้ใจที่สุดนั่นเอง ซึ่งหลายครั้งที่คำพูดอาจทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีค่อยๆห่างเหิน โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว ลองมาฟังวิธีเหล่านี้ค่ะ จากหนังสือศิลปะการพูดให้เหมือนนั่งในใจคน บทที่หนึ่ง คุณเคยเจอคนที่ต้องโดดเดี่ยว เพราะคำพูดของตัวเองไหมคะ คนที่เวลาเขาพูดอะไรออกมาแล้วบรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกปิดสวิตช์ ทุกอย่างดูอึมครึมไปหมด หรือบางทีเราเองก็อาจจะเคยเผลอเป็นแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว เพราะคำพูดนี่แหละที่มันสามารถทำให้เราใกล้ชิด หรือห่างไกลจากคนอื่นได้ ถ้าคำพูดของเราเต็มไปด้วยการจิกกัด ประชดประชัน หรือทำเหมือนเราเหนือกว่าใคร คนฟังก็จะเริ่มรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วไม่สบายใจ และถ้าคำพูดของเรามักจะวนอยู่แค่เรื่องของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นชอบเล่าเรื่องของตัวเองโดยไม่สนใจฟังใคร หรือพูดแบบไม่สนว่าคนฟังรู้สึกยังไง มันก็จะค่อยๆมีกำแพงขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป ตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมุติคุณมีเพื่อนคนหนึ่งที่เวลาคุณเล่าเรื่องอะไร เขาก็ชอบพูดแทรกหรือพูดเหมือนว่าเรื่องของคุณไม่สำคัญ เช่น คุณบอกว่า วันนี้รู้สึกเหนื่อยจัง แต่เขาตอบกลับมาว่าโหยของฉันเหนื่อยกว่าอีก งานเธอจะไปเหนื่อยอะไร ฟังแบบนี้แล้วคุณจะคุยต่อไหมคะ ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะมีพลังใจไปแข่งกันว่าใครเหนื่อยกว่าใช่ไหมคะ หลายครั้งคนที่พูดแบบนี้ เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใคร แต่เพราะเขาไม่รู้ตัวว่าคำพูดของเขาส่งผลยังไงกับคนรอบข้าง ผลลัพธ์เลยกลายเป็นว่าคนเริ่มไม่อยากเข้าใกล้ หรือถ้าอยู่ใกล้ก็รู้สึกไม่อยากพูดคุยด้วย สรุปง่ายๆก็คือบางคนโดดเดี่ยวเพราะคำพูดของตัวเขาเอง ไม่ใช่เพราะใครตั้งใจจะทิ้งเขา แต่เพราะเขาไม่เคยใส่ใจกับคำพูดของตัวเอง และยังสร้างบรรยากาศที่เป็นพิษกับผู้คนรอบข้าง คนอื่นเลยถอยห่างออกไปเรื่อยๆ โดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ บทที่สอง การขัดเกลาชามคำพูดของตัวเอง ชามในที่นี้คือคำพูดของเรา ถ้าจะให้นึกภาพง่ายขึ้นก็คือ ชามที่สะอาดใส่อาหารที่ดูน่าทาน อาหารก็เหมือนเจตนาดีที่เราต้องการส่งให้คนอื่น ถ้าชามของเราเล็กและยังสกปรก เช่น เต็มไปด้วยคำพูดแข็งกระด้าง ไม่มีความจริงใจ คนฟังเขาก็จะรู้สึกว่าไม่อยากรับสิ่งที่อยู่ในชามนี้เลย ต่อให้อาหารจะอร่อยแค่ไหนก็ตาม ทีนี้ลองคิดกลับกัน ถ้าชามคำพูดของเราใหญ่หน่อย ดูสะอาดน่าทานและเต็มไปด้วยความอบอุ่น เวลาคนฟังเขารับสิ่งที่เราพูด เขาก็จะรู้สึกเหมือนได้รับอาหารที่อร่อย ทานแล้วอิ่มท้องอิ่มใจ ถือเป็นของขวัญที่ดีจากเราเลยล่ะค่ะ เราจึงควรขัดเกลาชามคำพูดของตัวเราเองให้สะอาดอยู่เสมอ ลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆดูนะคะ เช่น การเลือกคำพูดให้เหมาะสม บางทีเราไม่ได้ตั้งใจพูดไม่ดี แต่เพราะเราเลือกคำผิด คนฟังก็เลยตีความไปอีกแบบ เช่น เราอยากจะพูดปลอบใจ แต่กลับพูดออกไปว่าไม่เห็นเป็นไรเลย เรื่องเล็กนิดเดียวเอง คนฟังอาจจะรู้สึกว่าเราไม่แคร์เขา ทั้งที่เราตั้งใจดีมากๆ ลองปรับเป็นคำพูดที่ฟังแล้วรู้สึกถึงความอ่อนโยนดูนะคะ เช่น เราเข้าใจนะว่ามันไม่ง่ายเลย แบบนี้เขาจะรู้สึกว่าเราพยายามเข้าใจเขาจริงๆ ใส่ความรู้สึกจริงใจลงไป คำพูดที่ไม่มีความรู้สึกอยู่ในนั้นจะเหมือนเสียงที่ลอยอยู่ในอากาศ เช่น คุณพูดว่า ขอบคุณมากนะ แต่หน้านิ่ง น้ำเสียงราบเรียบ คนฟังอาจจะรู้สึกเหมือนตอบเป็นมารยาทไปอย่างนั้น แต่ถ้าคุณพูดด้วยน้ำเสียงที่แสดงความรู้สึก เช่น ขอบคุณมากเลยนะ ช่วยเราได้เยอะจริงๆ แค่นี้คำพูดเดียวกันก็ฟังดูอบอุ่นขึ้นมาทันที ระวังน้ำเสียงและท่าทาง บางครั้งเราอาจพูดคำที่ดี แต่ท่าทางหรือน้ำเสียงกลับทำลายความหมายของคำพูดนั้น เช่นบอกว่า ดีใจที่ได้เจอกันนะ แต่เสียงเหมือนเพิ่งตื่นนอน ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นดีใจเหมือนคำที่พูด คนฟังอาจจะรู้สึกไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดได้ ดังนั้นเราต้องสื่อสารทั้งคำพูด น้ำเสียง และภาษากายให้ไปในทางเดียวกัน ฝึกพูดให้ออกมาจากใจ ถ้าเราอยากให้คำพูดของเรามีคุณค่า ลองถามตัวเองดูว่าสิ่งที่เราพูดออกไป มันช่วยอะไรคนฟังได้บ้างไหม หรือถ้าเราอยู่ในจุดที่เขายืนอยู่ เราอยากได้ยินอะไร การคิดถึงใจเขาใจเราแบบนี้ จะช่วยให้คำพูดของเรามีความหมายและมีพลังมากขึ้น สุดท้ายแล้วการขัดเกลาชามคำพูดก็คือ การพยายามทำให้คำพูดของเรา ส่งต่อความรู้สึกที่ดีให้กับคนอื่นได้ ไม่ต้องเป็นคำพูดที่สวยหรู ขอแค่เป็นคำที่จริงใจ และคิดถึงความรู้สึกของคนฟังเป็นหลัก แค่นี้ชามคำพูดของเราก็จะใหญ่ขึ้นสะอาดขึ้น และทำให้คนอยากฟังเราอยากคุยกับเรามากขึ้นเองค่ะ บทที่ สาม เทคนิคการฟัง เพื่อขยายขนาดชามคำพูด เวลาเราพูดกับใครสักคน เคยสังเกตไหมว่าคนที่พูดเก่งจริงๆ เขาไม่ใช่แค่คนที่พูดคล่องหรือพูดได้เยอะหรอกนะคะ แต่เขามักจะเป็นคนที่ฟังเก่งมากๆด้วย การฟังนี่แหละค่ะ คือพื้นฐานสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจคนอื่น และทำให้คำพูดของเรามีน้ำหนักมากขึ้น การฟังที่ดีไม่ใช่แค่การเงียบแล้วปล่อยให้คนอื่นพูดนะคะ แต่มันคือการฟังแบบตั้งใจจริงๆ ไม่ใช่ฟังผ่านๆแล้วรอจังหวะที่จะพูดแทรก หรือฟังแค่ครึ่งเดียวแล้วคิดไปเองว่าคนพูดเขาหมายถึงอะไร เทคนิคง่ายๆ อยากเป็นผู้ฟังที่ดีให้ลองสบตาอีกฝ่ายดูค่ะ การสบตาเป็นสิ่งที่บอกว่าเรากำลังสนใจเขาอยู่ ไม่ใช่ว่าคุยกันอยู่ แต่สายตาเรามัวแต่มองโทรศัพท์มือถือหรือมองไปที่อื่น คนพูดเขาจะรู้สึกเลยว่าเราไม่ได้ใส่ใจจริง และเราควรตั้งใจฟังคนอื่นให้เขาพูดจนจบประโยคก่อนที่เราจะคิดตอบ การฟังให้จบช่วยให้เราเข้าใจทั้งภาพรวมของสิ่งที่เขาพูด ไม่ใช่แค่จับคำมาสักคำแล้วตอบกลับไปทันที เช่น ถ้าเพื่อนเล่าว่าเขารู้สึกเหนื่อยจากการทำงาน เราควรรอฟังเขาเล่าทั้งหมดก่อน ไม่ใช่พูดตัดบทว่าก็แค่เหนื่อยเรื่องงานเอง ใครๆก็เป็นแบบนี้ ถ้าเราพูดเช่นนี้ จะทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจเขาเลย ลองจับประเด็นสำคัญเวลาฟังดูนะคะ และสังเกตว่าคนพูดเขาอยากสื่ออะไรจริงๆ เขาอยากให้เราเข้าใจความรู้สึก หรืออยากได้คำแนะนำ การจับประเด็นสำคัญช่วยให้เราตอบกลับได้ตรงใจ เช่น ถ้าเขาพูดว่าช่วงนี้รู้สึกไม่มีใครเข้าใจเลย นั่นหมายความว่าเขากำลังต้องการใครสักคนที่รับฟังและอยู่ข้างเขา ไม่ใช่แค่คนมาบอกว่าต้องทำยังไง การฟังที่ดีจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเราตอบกลับไปด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ตอบแบบส่งๆให้จบไป สิ่งที่น่าสนใจคือการฟังที่ดีไม่เพียงแค่ทำให้เรารู้จักคนอื่นมากขึ้น แต่มันยังช่วยให้เขารู้สึกว่าตัวเองสำคัญ มีคนเห็นคุณค่า และเมื่อเขาเชื่อใจเราคำพูดของเราก็จะมีพลังมากขึ้นเอง พูดง่ายๆก็คือถ้าอยากพูดเก่ง สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ฟังให้เป็น ฟังให้ลึก ฟังให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้เพื่อเขาจริงๆ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของคำพูดที่เชื่อมใจคนได้ค่ะ บทที่ สี่ เทคนิคการพูดที่ทำให้คำพูดลึกซึ้งขึ้น เคยฟังคนที่พูดแล้วรู้สึกว่าทำไมคำพูดของเขามีพลัง มันไม่ใช่เพราะเขาพูดเก่งหรือใช้คำหรูหราหรอกค่ะ แต่เป็นเพราะคำพูดของเขา ลึกซึ้งและเข้าถึงใจเราจริงๆ การพูดที่ลึกซึ้งไม่ได้หมายความว่าต้องพูดยาวหรือซับซ้อนนะคะ แต่มันคือการพูดที่ทำให้คนฟังรู้สึกได้ถึงความจริงใจ ความใส่ใจ และพลังที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนั้น ซึ่งเราทุกคนก็ทำได้ ลองใช้คำพูดที่เรียบง่ายแต่โดนใจ คำพูดที่ดีไม่จำเป็นต้องใช้คำสวยหรู หรือฟังดูวิชาการจนเข้าใจยาก บางทีแค่พูดตรงจากใจก็เพียงพอแล้วค่ะ หรือถ้าเราจะเล่าเรื่อง ลองเล่าเรื่องที่เชื่อมโยงกับคนฟังดูค่ะ การเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหรือความรู้สึกของคนฟัง จะช่วยให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจเขาจริงๆ ลองสังเกตจังหวะการพูดของตัวเอง อย่าพูดเร่งรีบจนฟังไม่ชัด หรือพูดเหมือนกำลังท่องตำรา เวลาพูดลองใส่จังหวะเว้นวรรคบ้าง เพื่อให้คำพูดมีเวลาเข้าไปถึงใจคนฟัง การแสดงความรู้สึกในคำพูด คนฟังจะรับรู้ถึงความจริงใจของเราได้จากน้ำเสียง ท่าทาง และวิธีพูด เช่น เวลาบอกใครว่าขอโทษ อย่าแค่พูดเฉยๆ แต่ให้ใส่ความรู้สึกลงไปด้วย คนฟังจะสัมผัสได้ว่าคำขอโทษนั้นมาจากใจจริงค่ะ ลองคิดก่อนพูดดูนะคะว่า สิ่งที่เราจะพูดนี้จะช่วยอะไรคนฟังได้บ้าง หรือถ้าเราเป็นเขา เราอยากฟังสิ่งนี้หรือไม่ การพูดในเรื่องที่มีความหมายจะทำให้คำพูดของเรามีคุณค่ามากขึ้น เมื่อเราฝึกพูดด้วยเทคนิคเหล่านี้ คำพูดของเราจะเปลี่ยนไปค่ะ มันจะไม่ใช่แค่เสียงที่ออกมาจากปาก แต่จะกลายเป็นคำพูดที่ลึกซึ้ง มีพลัง และเชื่อมโยงกับใจคนฟังได้จริงๆ คนจะรู้สึกว่าอยากฟังเรา อยากอยู่ใกล้เรา และเชื่อมั่นในสิ่งที่เราสื่อสาร พูดง่ายๆก็คือ เมื่อเราใช้คำพูดที่ดีแล้ว คนฟังจะสามารถรับรู้เจตนาดีของเราได้ค่ะ บทที่ ห้า คำพูดนั้นอยู่รอบตัวเรา เคยรู้สึกไหมคะว่าคำพูด มันไม่ได้อยู่แค่ในสิ่งที่เราพูดออกมาเท่านั้น แต่มันอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราเห็นฟังหรือรู้สึก ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราล้วนส่งผลผ่านคำพูดทั้งนั้น คำพูดในชีวิตประจำวันที่เราอาจมองว่าเล็กน้อย บางทีมันส่งผลกับคนอื่นมากกว่าที่เราคิดนะคะ เช่นคำพูดง่ายๆอย่าง ขอบคุณ หรือวันนี้เธอเก่งมากเลย อาจทำให้วันธรรมดาของใครสักคนกลายเป็นวันที่มีความหมาย แต่ในทางกลับกัน คำพูดลวกๆอย่างเรื่องแค่นี้เองทำไมทำไม่ได้ ก็อาจทำให้เขาหมดกำลังใจได้เช่นกัน คิดดูสิคะว่าคำพูดแค่ไม่กี่คำ สามารถเปลี่ยนมุมมองหรือความรู้สึกของคนได้ สิ่งที่เราต้องระวังที่สุดก็คือคำพูดในชีวิตประจำวัน บางครั้งเราอาจพูดโดยไม่คิด คำพูดแบบล้อเล่นที่เรามองว่าไม่เป็นไร อาจเป็นเรื่องใหญ่ในใจของอีกคน เช่น การแซวเรื่องรูปร่าง การพูดจิกกัด หรือแม้แต่การเงียบไม่ตอบสนอง ก็สามารถส่งผลต่อความรู้สึกได้เหมือนกัน แทนที่จะปล่อยให้คำพูดของเราเป็นแค่เสียงที่ลอยผ่านไป ทำไมเราไม่เลือกใช้คำพูดดีๆ จะดีกว่าไหมคะที่เราจะสร้างพลังบวกให้คนรอบตัวเรา ด้วยการพูดชมใครสักคนแม้เรื่องเล็กๆ เช่น เธอดูสดใสดีนะวันนี้ หรือการพูดให้กำลังใจ เช่น ไม่เป็นไรนะ ล้มได้ก็ลุกได้ เราเชื่อในตัวเธอ มันเหมือนเติมพลังให้เขาเดินหน้าต่อได้ด้วยคำพูดดีๆ เหมือนเป็นของขวัญที่เราให้กับคนอื่นได้ โดยไม่เสียอะไรเลยค่ะ และมันยังส่งผลกลับมาหาเรา ถ้าเราพูดดีคนรอบตัวก็จะพูดดีกับเรา โลกของเราจะเต็มไปด้วยพลังบวกที่อบอุ่นขึ้น ดังนั้นอย่ามองข้ามคำพูดที่เราพูดในทุกวันนะคะ เพราะคำพูดเหล่านี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่าง ในใจคนฟังเสมอ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม ความมั่นใจ หรือแม้แต่ความหวัง สุดท้ายนี้อยากบอกว่าคำพูดเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เราทุกคนมีอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิต เราเชื่อว่าคุณสามารถเปลี่ยนคำพูดให้สร้างพลังบวกให้ตัวเองและคนรอบข้างได้ เพียงแค่เริ่มต้นจากหัวใจที่อยากเข้าใจและหวังดีต่อกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาแบบนี้มีประโยชน์หรืออยากได้แรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้อีก กดติดตามเราไว้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ